เรื่องค้อนน้ำ สวัสดีครับพบกันในรายการรุ่นเก๋าเล่าเรื่องปั๊ม จากผมอาจารย์เชาครับ วันนี้เรามามีหัวข้อเรื่องค้อนน้ำเรามาดูกันว่า ค้อนน้ำมันเป็นอย่างไร ค้อนมันเป็นน้ำได้อย่างไรนะครับ คำว่าค้อนน้ำในที่นี้ผมหมายถึง ค้อนน้ำในระบบน้ำนะครับ มันมีแรงกระแทกของน้ำอยู่นะครับเรามารู้จักกันว่าค้อนน้ำเป็นอย่างไรนะครับ ค้อนน้ำมันทำอันตราย ท่อในระบบน้ำเสียหายได้อย่างไรอันนั้นคือเรื่องที่ควรรู้ครับ ครับน้ำที่ไหลอยู่ในท่อเมื่อใดก็ตามที่มันถูกปิดกั้นอย่างรวดเร็วนะครับ มันก็จะทำให้เกิดแรงกระแทกที่ประตูน้ำนะครับ ที่ท่อและวาล์วน้ำหลุดแตกเสียหายได้ครับ เมื่อใดก็ตามที่เราส่งน้ำขึ้นที่สูงครับ เมื่อถูกปิดหรือว่าเครื่องยนต์ดับหรือดับเครื่องยนต์น้ำจากที่สูงก็จะไหลกลับมาก็จะเกิดเป็นค้อนน้ำนะครับ มันก็มีผล ทำให้ กระแทกกลับมานะครับทำให้ท่อน้ำวาล์วน้ำกะโหลก ทำให้ วาล์วแตกนะครับ ใบพัดหลุดนะครับ ลิ้นในกะโหลกดูดน้ำแตกกะโหลกน้ำหลุด ร้ายแรงที่สุดก็คือเคยเจอนะครับคือมันกระแทกเครื่องตกน้ำไปเลยครับ อันนี้ข้อนี้ข้อสำคัญนะครับขอย้ำนิดนึงนะครับเมื่อใดก็ตามที่เราส่งน้ำขึ้นที่สูงนะเมื่อถูกปิดหรือเครื่องยนต์ดับเนี่ยมันจะเกิด น้ำในท่อไหลกลับมาเป็นค้อนน้ำเกิดแรงกระแทกทำในท่อน้ำนะครับทำให้วาล์วน้ำปั๊มน้ำถึงกะโหลกมีผลทำให้ท่อแตกวาล์วแตก ใบพัดหลุดนะครับ ลิ้นกะโหลกแตกนะครับบางทีกะโหลกหลุดตกน้ำไปเลยนะครับร้ายแรงที่สุดเคยเจอแล้วครับคือมันกระแทกเครื่องตกน้ำไปเลยเพราะว่า ผู้ใช้เอาเครื่องไปไว้ใกล้คันสระครับครับเรามาดูวิธีป้องกันกันเราทำยังไงครับ วิธีป้องกันค้อนน้ำนะครับ หนึ่งครับใช้วาล์วน้ำที่เปิดน้ำแบบช้าๆเป็นแบบพวงมาลัยครับ สองติดตั้งวาล์วกันกลับในที่ที่มีน้ำกระแทกครับสามนะครับติดตั้งถังซับแรงดันหรือถังกันน้ำกระแทกนี่แหละครับร้อยลิตรขึ้นไปนะครับในที่ที่มีน้ำกระแทก สี่ครับ ติดตั้งท่อรับแรงดันหรือชาวบ้านที่เรียกว่าแอร์แวร์ละครับแต่ว่าอันนี้เราติดตั้งต้องมีขนาด สี่ถึงหก นิ้วขึ้นไปนะครับ จะได้แปดนิ้วก็ดีครับแต่มีความสูงเนี่ย สองจุดห้า เมตรนะครับไม่ใช่สูงเมตรเดียวหรอกครับก็ใช้ได้ครับ ครับ ข้อหกครับก็ดูดน้ำไม่เกินลึกไม่เกินหกเมตรนะครับถ้าดูดลึกเกินหกเมตรก็จะเกิดค้อนน้ำได้ครับและความไกลไม่ควรเกินสิบสองเมตรอีกอย่างก็คือระวังท่อระบบทางดูดตันนะครับ ครับ ข้อข้อเจ็ดนะครับไม่ควรส่งน้ำเกินความเร็ว หนึ่งจุดห้า เมตรต่อวินาทีนะครับ ก็จะไม่เกิดค้อนน้ำครับครับนี่คือที่มาของนี่คือที่มาของค้อนน้ำนะครับครับ อันนี้ก็เป็น ความรู้แล้วครับขอบคุณที่ติดตามบทความชอบใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามจากผมอาจารย์ชาววันนี้สวัสดีครับ